ถ้ำห้วยบก มืดมากเลยทุกคน ตอนนี้เป็นทางตรงนะครับ ปิดไฟไปได้ไหม <laughs> โอ้ my god โอ้ my god ผมมีไฟนี่ ไปไม่ได้ นี่ไฟหรี่นะ ไม่นะ
ไฟตัดหมอก
ตอนนี้เราเปิดไฟตัดหมอกนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับ จะได้ตื่นเต้นนะครับ ในบรรยากาศแบบนี้นะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ จุดๆ นะครับ คือตอนเปิดไฟคือไม่เห็นอะไรนะครับ โค้งไอ้หนู น่ากลัว โอ้โห ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกบ้านตอนกลางคืนนะครับ คือมันมืดมากนะครับ เส้นทางนี้ครับ เชียงใหม่ลี้นะครับ เชียงใหม่ลี้ ขอย้ำนะครับ เผื่อรถเสียรถอะไรมา จะได้ไม่ลำบากนะครับ นี่ครับ ไฟมีนิดเดียวนะครับ เรียบร้อย ชีวิตคน เดินทางกลางคืนนะครับ ชีวิตหลังพวงมาลัยครับ กว่าจะเจอแสงไฟ ก็ใช้เวลาอยู่นานนะครับ ดูนะครับ ดูไว้ นี่ครับ นานๆ จะมีรถ มานะครับ เปิดไฟให้ เปิด ไฟเลี้ยวขวานะ ตอนนี้คลิปก็ได้มาถึง
เลี้ยวขวาห้ามแซง
นาทีที่ 3 แล้วนะครับ ลองคิดดูนะครับ ผมขับรถ มากับเพื่อนนะครับ 3 นาที มีรถสวนมาแค่คันเดียวนะครับ ครับ ขับรถใหญ่นะครับทุกคนดูนะ ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่เห็น มุมสูงขนาดนี้นะครับ ขนลุกว่ะ บ้านแม่ตูบแล้วครับ คือตอนนี้ขนลุกครับทุกคน เบื่อนะครับ เบื่อกับโควิดครับ จะกินข้าวเซเว่นไม่ได้เลย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร ถนนโคตรโล่งนะครับ ใกล้ 5 นาทีแล้วครับ มีรถแค่คันเดียวครับ สุดจัดไหมทุกคน ฮ่าฮ่า น่าเจอมอไซค์แล้วครับ สองล้อพอเพียงครับ ชีวิตที่เพียงพอ แนะนำให้ไปเปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะครับ เพราะว่ามองไม่เห็นเลยครับ ไม่มีสัญญาณไฟเลย มีแต่ไฟฉายบนหัว เดี๋ยวผมจะปิดคลิปไว้ 6 นาทีนะครับ เพราะว่ามันไกลมาก กว่าจะถึง ถนนหลักนะครับ ก็มีแต่ป่าครับตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากเตือนไว้นะครับสำหรับขับรถกลางคืน ครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกมาเด้อ ดูครับ อันตรายนะครับ ถ้ามันมีไฟ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ